สงครามโลกครั้งที่สอง ความไม่เป็นธรรมของสนธิสัญญาสันติภาพ หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งยุติลง เยอรมนีถูกบีบบังคับให้ลงนามในสนธิสัญญาแวร์ซายน์ ซึ่งสูญเสียดินแดนทั้งในยุโรปและอาณานิคม เมื่อฮิตเลอร์เป็นผู้นำเยอรมนี เขาจึงดำเนินนโยบายล้มล้างเงื่อนไขและข้อตกลงในสนธิสัญญาแวร์ซายน์ จนทำให้เกิดสงครามในที่สุด การขยายตัวของลัทธิฟาสซิสต์และลัทธินาซี มุสโสลินีและฮิตเลอร์พยายามขยายบทบาทอิทธิพลของลัทธิฟาสซิสต์และลัทธินาซี ทำให้เกิดกรณีพิพาทระหว่างประเทศ และนำไปสู่สงคราม
ความล้มเหลวขององค์การสันนิบาตชาติ องค์การสันนิบาตชาติซึ่งทำหน้าที่สร้างสันติภาพและเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ ประสบความล้มเหลวในการดำเนินงาน นับตั้งแต่ คศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เป็นต้นมา การที่สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจไม่ได้เข้าเป็นสมาชิกก็ทำให้สันนิบาตไม่เข้มแข็ง นอกจากนี้สันนิบาตชาติยังล้มเหลวที่จะใช้มาตรการทางการทูตยับยั้งการละเมิดสนธิสัญญาแวร์ซายน์ของเยอรมนี ซึ่งนำไปสู่การรุกรานและการเกิดสงครามในเวลาต่อมา ลัทธินิยมทหารและการแข่งขันทางเศรษฐกิจ ในการจะทำลายข้อตกลงในสนธิสัญญาแวร์ซายน์ เยอรมนีเห็นความจำเป็นที่จะต้องเสริมสร้างกำลังทหารและอาวุธอย่างลับๆ ลัทธินิยมทหารจึงมีบทบาทสำคัญมากขึ้น และทำให้การพยายามควบคุมและลดกำลังอาวุธระหว่างประเทศล้มเหลว นอกจากนี้การแข่งขันทางเศรษฐกิจเพื่อสร้างความเข้มความแข็งแกร่งทางการเมืองและสังคมก็นำไปสู่การแย่งชิงดินแดนและการขยายอำนาจระหว่างประเทศ ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศ ซึ่งพัฒนาไปสู่สงคราม
ชนวนของสงครามโลกครั้งที่สอง เกิดขึ้นเมื่อเยอรมนีบุกโปแลนด์ อังกฤษและฝรั่งเศสซึ่งสนับสนุนโปแลนด์จึงประกาศสงครามต่อเยอรมนี สหภาพโซเวียตซึ่งเป็นพันธมิตรกับเยอรมนีในระยะแรกของสงครามจึงเห็นโอกาสบุกโปแลนด์ รวมทั้งประกาศสงครามกับฟินแลนด์และประเทศแถบทะเลบอลติก สงครามในยุโรปจึงขยายตัว นานาประเทศก็ถูกดึงให้เข้าร่วมในสงคราม ทำให้สงครามขยายตัวไปยังส่วนอื่น ๆ ของโลก เยอรมนีจึงประกาศสงครามกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งทำให้สหรัฐอเมริกาเข้าสู่สงครามในยุโรป
สงครามโลกครั้งที่สองหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสิ้นสุดลงใน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ยุโรปมีสันติภาพและความสงบสุขอยู่ระยะเวลาหนึ่ง แต่เมื่อพรรคนาซีซึ่งมีอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เป็นผู้มีอำนาจทางการเมืองใน คศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เยอรมนีได้เริ่มนโยบายขยายดินแดนและอิทธิพลเข้าไปในยุโรประหว่าง คศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด จนนำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างประเทศกลายเป็นสงครามในที่สุด สงครามโลกครั้งที่สองเป็นสงครามระหว่างประเทศมหาอำนาจพันธมิตรประกอบด้วยอังกฤษ ฝรั่งเศส สหภาพโซเวียต และสหรัฐอเมริกา กับประเทศฝ่ายอิสระ ประกอบด้วยเยอรมนี อิตาลี และญี่ปุ่น รวมถึงประเทศต่างๆทั่วโลกสนับสนุนประเทศคู่สงครามทั้งสองฝ่าย เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สาม กันยา คศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด และสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการในเมื่อวันที่ สอง กันยา คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า โดยสงครามโลก สงครามในยุโรปสิ้นสุดก่อน เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า จำนวนพลเมืองโลกที่เสียชีวิตในสงครามมีมากกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านคน มากยิ่งกว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่สองเป็นสงครามเบ็ดเสร็จ และเป็นสงครามที่มีการนำระเบิดปรมาณูซึ่งมีอานุภาพทำลายล้างสูงมากกว่าอาวุธอื่นๆมาใช้เป็นครั้งแรก ทำให้โลกในเวลาต่อมาก้าวเข้าสู่ยุคปรมาณู
อำนาจ สหรัฐอเมริกาต้องเข้ามาช่วยเหลือประเทศยุโรปตะวันตก ในการบูรณะฟื้นฟูประเทศ แล้วขัดขวางการขยายอิทธิพลของสหภาพโซเวียต ทำให้เกิดความขัดแย้งทางการเมือง ซึ่งนำไปสู่การเกิดสงครามเย็นในยุโรป และต่อมาก็ขยายขอบเขตไปยังพื้นที่ต่างๆของโลก นอกจากนี้การแข่งขันขยายการขยายอำนาจในในยุโรประหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตทำให้ยุโรปถูกแบ่งเป็นสองส่วนคือยุโรปตะวันตกและยุโรปตะวันออกค่ะ ระหว่าง คศหนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าสี่สี่ ประเทศพันธมิตรผนึกกำลังกันเพื่อเอาชนะเยอรมนี และนำไปสู่การประชุมระหว่างประเทศหลายครั้ง รวมทั้งการตัดสินใจยกพลขึ้นบกในวันดีเดย์ เมื่อวันที่ หก มิถุนายน คศหนึ่งเก้าสี่สี่ โดยฝ่ายพันธมิตรประสบความสำเร็จในการยกพลขึ้นบก และสามารถปลดปล่อยเบลเยียม เนเธอร์แลนด์ และฝรั่งเศสจากการยึดของเยอรมนี และเปิดโอกาสให้พวกให้สหภาพโซเวียตเริ่มรุกโจมตีเยอรมนีเข้ามาทางตะวันออกได้สะดวกยิ่งขึ้น ส่งผลให้เยอรมนีเริ่มพ่ายแพ้ใน แนวรบด้านต่างๆ และต่อมาก็ยอมยุติสงครามเมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม คศหนึ่งเก้าสี่ห้า สงครามในยุโรปจึงสิ้นสุดลง ส่วนในเอเชียสงครามยังคงดำเนินต่อไปอีกระยะหนึ่ง และสิ้นสุดหลังจากสหรัฐอเมริกาทิ้งระเบิดปรมาณูที่เมืองฮิโรชิมะ